สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พามาดู
ทาตรงนี้ไป
พ่อใหญ่ตาหน้าจานนี่
ทานู่นดันมานี่ ไม่ใช่ก็ทา
แล้วย้ายไหมนี่
ก่อนเดียว
ย้ายรถไหมนี่ป๋า
ย้ายเลย
ย้ายไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวได้ส่งไปบอกหัวหน้าเขาย้าย
ทำยังไงหกเหลี่ยมอ่ะ
กันโน้น
ยัง
นี่ตาหน้าจานนะ
แล้วหกเหลี่ยมอยู่ไหน
หกเหลี่ยมไม่เห็น
รอเขามาตรวจงาน
ของเตรียมเลยเดี๋ยวกันรอไอ้นี่ไปก่อน ยังไม่ได้ไปงานไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวก็ใส่แล้วก็เสียบเลยเสียบแล้วก็เตรียมตัวไว้ทำงานไม่มี ก็จะเสียบไง ถ้าไม่มีก็จะไม่ใส่ จะขันเอามันแน่นกว่า
ควักมันอ่ะควักออกด้วยอ่ะ
ก็ออกแล้วจะขันลงให้มัน
ทำไมอ่ะคืออะไร
น็อตหกเหลี่ยมขันปากของแก้ว
อ๋อ ตั้งได้ไหมนี่ฝาลงแก้วเนี่ย มีกุญแจป่ะ
ยังไปวานไปหาซื้อลูกบล็อกไม่เจอลูกบล็อกหมด
ยังไม่ได้ซื้ออ่ะ อืม
หมดทั้งสั้นทั้งยาวเลย24
อืม
ไม่มึงต้องเอาไอ้นี่24ที่ว่ามันแถมมากับรถอ่ะ แต่มึงผ่าปากมันตัวนี้มึงผ่าเหลี่ยม
อ๋อทำเหมือนพี่ตุ๋ยอ่ะ
ทำเหลี่ยม
แล้วก็ยัดเข้าไปข้างในใช่ไหม
แยกเข้ามานี่มันจะดึงขึ้นมาจะไม่ติดนี่
ก็นั่นแหละจะหามาทำ
ถ่ายให้ปะยาวหน่อยปะยาวเรียกร้อง
มันหมด วานไปหาซื้อไก่อ้อมอ่ะ
เฮ้ยตรงตลาดนัดอะถูกๆเยอะๆ ไอ้ แจเบอร์4มาขันล็อกตรงนี้ ที่เราเอานี่แล้วไง
โอ้ป๋าใส่ safety เลยเนี่ย เตรียมพร้อมเลยเนี่ย
ไปงานอ่ะ
<laughs> ก็หลอกเราโอ้หลอกป๋าดีใจ เดี๋ยวขอต่อนะ เดี๋ยวขอแบ่งหน่อย ต้องบอกพี่สันติไหมเนี่ยบอกพี่สันติไหมเนี่ยย้ายรถเนี่ย ย้ายเก็บของเลยไหมเนี่ย
ต้องบอกเขาไหม
<laughs> เก็บของเลย
เขาเป็นหัวหน้า
เดี๋ยวผมจะได้ย้ายมั่ง <laughs> ย้ายกันป๋าเนี่ยใครเอาวะเนี่ยกันเนี่ย
ยังก็บอกที่จองเขานี่
<laughs> นี่นะนี่นะจองนะจองนะ <laughs> เออรอแน่
ต้องมาอย่างนี้แล้วกันเนี่ย
404ครับ
ไอ้นั่นใหม่จะมัดหางใหม่
นี่กันผมครับ
หางเก่า ต้องบูรณะหางนะ
<laughs> กัปตัน โอ้รีดแบนกันแบบนี้เลยเหรอกะไม่ให้มันแป๊ดออกมาเลยเนี่ยป๋า
หัวหน้าเอ๊เขาจะเอาคันไหนอ่ะ
ไม่รู้แกเอา หลอกป๋าแหละหลอกป๋าไปหลอกป๋ามาอยู่เนาะ
บอกให้สตเขาปวด
<laughs>
สตเขาเรียก
วันนี้พี่สันติเขาลงนี่
มันก่อกวน ลงถามมาค่าทางด่วนค่าสะพานเลยนะ
ถอยเข้าเลยปะเนี่ยป๋าถอยเข้าเลยปะเนี่ย
ถอยดิ
ถอยเสียบเลยนะ
เดี๋ยวโหลดลงหน่อยก็ถอยเข้าแล้ว หย่อนล้อลง
ไม่แป้นล็อกไง
หมอบลงหน่อยแล้ว มันไม่ดูเลยเดี๋ยวไม่ที่คือถอดคือ จานลากมัน
อันนี้ไอ
ลากจานมันหลวมมันก็ตั้งนี้แล้วตั้งปากน้องแก้วแล้ว
ตั้งยัง ตั้งยังตั้งเปล่าแก้วยัง
ตั้งแล้ว
ไหน
ตั้ง
บอกกระยาว่าน้องชายไม่มีเงินข้ามสะพานไม่โอน
แล้วก็
นี่เขาจะย้ายรถอยู่เขาจะเก็บกินกันนู้นอยู่นี่
ไปให้กัน
ฟองคนใส่แล้วไม่ได้สนเอาต่อนะ
<laughs>
มันคนละสุดแล้ว โอ้ยอยู่ในสุดไง
ไปป่ายาวสวยเลยเนาะ
ไปตัดหางไปวัดรถเดียว
<laughs> โดนอีกแล้ว
ขอลองไปลองลอง
โอ้ยนี่สนิมมันขึ้นแล้วนี่ป๋ามันไม่มีจระบีนะ ลากสนิมขึ้นแล้วเนี่ย มันแห้งไงไม่ได้ทานาน
โอ้เดือนกว่าแล้ว ได้2 เดือนแล้วย้ายมานี่ก็เดือนแล้วเนี่ย ย้ายมานี่วันที่1ใช่ไหม
อืม
1 กุมภา
แล้วผมก็ไม่
แล้วทำก่อนหน้านั้นก็10
จระบีเป็นกระปุกเหรอ แน่นอน
ซื้อเนาะบังคับให้มันซื้อให้มันเศร้านี่
สั่งเลยอ่ะ
โทรไปนั่
ฮะ
บังคับเลยอ่ะ
ข้ามใครอ่ะ
ซื้อไม่ซื้อ
<laughs> ครับปาล์มเลย ปาล์มบอกว่าเอา
ความเดินมาในตะยาวเดี๋ยวซื้อเครื่องอัดจระวีเราบอกซื้อที่ไหนก็
<laughs>
แต่เช้าเลย
บอก
เออ
ไลฟ์แต่เช้าเลยอ่ะโอนค่าสะพานเมื่อวานเขาข้ามเขาไม่เห็น
เออ
ว่าจะคอมเมนต์ไปแล้วว่าเมื่อวานเขาข้ามเขาไม่เห็นถามมาค่าสะพานเลย
เขาโอนให้ยังเมื่อวานเนี่ยของพี่ไก่ ของพี่ไก่ไม่โอนเหรอ
ยังไม่
แล้วไม่เอาไอ้ตั้มมาด้วยมันนอนอยู่นั่น
ว่าจะลากกันมาอยู่แต่มันห่วงตาสมพงษ์
โทรไปเมื่อเช้านี้ กูอ
ห่วงเขาทำไมเขาได้2-3 เที่ยวแล้วเลี้ยงเมียงเขา
ยู่สิงห์บุรีอ่ะ
เย็นจัดแล้วไปไม่ไหวก็ไปชวนคนอื่นไปเพื่อนมา
<laughs>
นะ ไม่ได้หรอก
เออทำเมียง
โอ้ยลูกลี้ลุกลนเมื่อวาน
เฟืองเขาเรีย กว่าเฟือง
เสียงเมียง
แต่กิ้งบอกให้ไปลงปั๊มแรกก็ไม่ไปเว้ย พี่วิ่งลงวิ่งมาปั๊มล่างคุมแสงพี่จะมาลงปั๊มล่างนึกว่าเขาให้มาลงปั๊มล่างจะมาเปิดก่อนนะเฮ้ยโอ้ยคน
เขาให้ปั๊มใหม่ไหมเหรอ
แต่มันมึนไงจะมาคิดว่าเขาให้มาลงปั๊มแรกก่อน
อืม อืม
จะแซงพี่ให้ได้เฮ้ยอยู่ในพม่าน่ะ
<laughs>
บี้จริงบีแต่ปี๊ดปี๊ดมันก็ไม่ฟังแล้วมันจะแซงกูให้เอามึงไปว่ะ คือแบบจะไปก่อนแล้วจะไปเปิดก่อนอ่ะ กูบอกไอ้ตั้มแล้วว่าเรื่องเอกสารมึงไม่ต้องเดินให้มันไอ้ตั้มให้มันมาเดินเองมันมีปัญญาจ้างมัน
เข้าออกยากอะไรปั๊มใหม่โอ้โหแม่ง
ไปนี่ป่ายาวไปตอนแรกผมคิดว่าป่ายาวจะกลับมาลงหาผมนะ
ขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินแม่งส่งรถไม่ได้
ไม่แล้วมันมีแถบอ่ะ 300
ทางแคบ ทางแม่งแคบ
300มีแถบอ่ะ
นี่เนาะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้จะไปลงปั๊มในบอกยิงจะไปลงปั๊มใน เดี๋ยวจะ 300
ไอ้คนไปเป็นไง300ดีไหมมันนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ดีไหม
เจ๋วเลย
ไอ้ห่านี่มึงก็ไม่รู้จักรักเมีย มีเมียแล้วยังไป300 400
<laughs> เกิน มันมีที่ไหนโรคมันระบาดอยู่
จริงเรา
เก็บของเลยพี่ไก่ถอยรถมานี่เลย
เก็บมาทำไม
นี่ย้ายนี่ไง
อยู่ใน
ไม่เอา
เอาป่ายาวจะขึ้นนะ
ไปอันนี้ของสตเขาสตเขาจองแล้ว
อันนี้เขาวัดน้ำเรียบร้อยแล้วนะนี่หัวดำนี่
แต่ยาวจะมาชิงก่อนสตแล้วสตรออีกไม่ช่วย
นี่นะครับนี่เขาไป รถกัปตันเขาเปลี่ยนเป็นรถดีเจนละ ย้ายมากระทิง นะดุไหมหัวดำด้วยโอ้นี่ถ่ายดูครับ ดุด้วยสีดำดุเลยจำเลย รถกัปตันย้ายมารีเจนครับน้ำหนักมันไม่ได้เลยมาวิ่งงานเบาๆ หางเก่าหน่อยเสียบหางเก่า วันนี้อยู่ร้านครับ ยังไม่มีงาน ก็หางเดิม หางเดิมไม่มีอะไรครับ แต่ว่าหัวนี่ดุเลยอ่ะ ผมยังชอบเลย สวยเลยอ่ะ ยังดุอ่ะ รุ่นเดียวกันเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมถ่ายข้างหน้าดู เห็นไหมรุ่นเดียวกันอ่ะ แต่คนละสีอ่ะ ดุเลย เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างหน้าให้ดู สุดเลยอ่ะ ผมชอบเลย นี่สแกนเนียครับ อันนี้ของค่ายนี้กัปตัน เอาของรถกัปตันไปเห็นไหม เขาจะเอาสแกนเนียมาใส่กัปตันครับ วอลโว่เขาจะไปให้รีเจน เห็นไหม คนละสีกัน ทรงเดียวกัน นี่ลานใหม่นะครับเนี่ย ลานใหม่ นั่นรถลูกพี่ รถหัวหน้านู้นช็อปยังทำไม่เสร็จครับเพิ่งเริ่มตอนแรกมาไม่มีอะไรเลยลานโล่งๆทำช็อปแล้วก็ช็อปตรวจรถแล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็อาคารนู้นขายนะครับนนขาย ในออฟฟิศ ทางเข้า โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
แลน